ภาวิตา พหุลีกตา ญาณีกตา วัตถุกตา สุสมารธา ปริจิตา สติปัฏฐานภาวนา ขอเจริญธรรมอำนวยพร โยคีโยคินี ที่ประพฤติปฏิบัติในธรรม ได้กลายมาเป็นศีลจารีศีลจาริณี ผู้ประพฤติรักษาในศีล โดยการเปล่งวาจาสมาทานศีลห้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามวจนะพระบาลีที่ยกขึ้นเป็นนิเขบทในเบื้องต้นนั้น แปลความเป็นภาษาไทยออกมาว่า สติปัฏฐานภาวนา ควรที่จะเจริญกระทำให้มาก กระทำให้เป็นประดุจยวดยาน ที่จะขับขี่ไปได้ ทำให้เป็นวัตถุที่มั่นคง ควรที่จะอบรมสั่งสมเจริญให้ยิ่งขึ้นไป ซึ่งจะได้อธิบายขยายความให้ฟังสักเล็กน้อย ในการให้โอวาทปิดโครงการวิปัสสนาในระยะสั้นสองคืนสามวันนี้ แต่ก่อนที่จะอธิบายขยายความในเรื่องดังกล่าวให้ได้ฟังกัน ขออ่านบทกวีที่เพิ่งแต่งเมื่อตอนเช้า หลังจากที่ ได้พาไปเดินจงกรมรับ บรรยากาศ ในช่วงรุ่งอรุณกลับมาฟังธรรมอยู่ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ แล้วก็รวมทั้งมีเจ้าที่ฝ่ายโสตคือ โก้ได้ไปถ่ายภาพ ของผู้ที่เดินจงกรมนั่งกรรมฐานอยู่ที่ลานโพลานธรรม ศูนย์อุทยานแห่งธรรมของยุพุทธ เพื่อที่จะบอกว่าที่อาตมาพระอาจารย์หายไปในช่วงเช้านะไม่ได้เอาเปรียบผู้ปฏิบัตินะ ไปทำงานอยู่ดิ ไปตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยนะพร้อมกับไปคัดเลือกภาพ เพื่อที่จะมาแต่งเป็นบทกวี ให้มาอ่านเพื่อเกิดความสมนัตเบิกบานใจแก่โยคีโยคินีทั้งหลาย แล้วก็ได้โพสต์ไปให้คนในทางบ้านได้รับชมรับฟังด้วย เพื่อที่จะได้เกิดอนุโมทนายินดีในการปฏิบัติธรรมของเราท่านทั้งหลาย ให้ชื่อบทกวีนี้ว่า สติปัฏฐานภาวนาเพื่อความสิ้นทุกข์ เช้าเช้าจงกรมกิจเพื่อดวงจิตที่แจ่มใส เช้าเช้าก้าวเดินไป ปลดเปลื้องทุกข์พบสุขพลัน เช้าเช้าเมื่อก้าวย่างบนเส้นทางอย่างสุขสันต์ เช้าเช้าความจาบัน จึงบอกลาหาได้กังวล รุ่งอรุณแสงไฟส่องมองสว่าง ยังเห็นทางย่างก้าวไปมิไหวหวั่น สำรวมจิตสังวรกายได้ดีกัน ถูกต้องตรงปัจจุบันสำคัญจริง ปัจจุบันขณะนั้นสำคัญไหม รู้ปรับใจให้ปล่อยวาง ลงว่างยิ่ง ความสับสนวุ่นวายใดไม่ประวิง มาแอบอิงอยู่ภายในให้ทุกทน รู้จักรูปรู้จักนามตามความหมาย รู้จักกายรู้จักจิตคิดกุศล รู้จักธรรมให้พิโยอยู่โสภณ รู้จักผลภาวนาอย่าละเลย วันเวลาค่อยผ่านผันมันแปลเปลี่ยน เมื่อได้เพียรกันต่อไปไม่เพิกเฉย ทั้งช่วงเช้าสายบ่ายเย็นอยู่เช่นเคย ย่อมเสวยแต่กรรมดีทุกที่ทาง จงกรมเสร็จสำเร็จกิจจิตผ่องใส สมควรให้ได้ฟังธรรมนำสู่ว่าง ใต้ต้นโพมีร่มใบไม่เลือนราง จะสว่างกลางใจตนเกิดผลจริง เช้ารับประทานข้าวปลาอาหารแล้ว ไม่คลาดแคล้วมาเดินนั่งทั้งชายหญิง ทำความเพียรให้เป็นหนึ่งได้พึ่งพิง พบสุขยิ่งอยู่ในธรรมพระสัมมา เช้าวันนี้โสมนัสชัดเจนหนอ ทุกคนก่อกุศลทันอย่างหันษา ได้เจริญสติปัฏฐานภาวนา มีคุณค่าต่อชีวินสิ้นทุกข์เทิน ตามที่บอกไว้นั่นเองว่า เราควรที่จะมา เจริญอบรมในทางสติปัฏฐานภาวนา โพธิปักขิยธรรมสามสิบประการ ที่ได้ชื่อว่าเป็นธรรมแห่งฝ่ายตรัสรู้ อันได้แก่สติปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่สมปัฏฐานสี่สี่ห้าพระห้าโพชฌงค์เจ็ดและอริยมรรคองค์แปด เมื่อเราทำการเจริญกระทำให้มากกระทำเป็นวัตถุยวดยานที่จะขับขี่ไปได้ เป็นเหมือนภาคพื้นวัตถุที่มั่นคง เจริญอบรมเอาไว้ได้ดีแล้ว ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยนำพาเราไปถึงมรรคผลนิพพาน ถึงความสิ้นทุกข์อย่างแท้จริง ตอนที่จะเข้าสู่พิธีปัจฉิมนิเทศ เดินจงกรมอยู่ สามสิบ นาที แล้วก็นั่งอยู่อีก สามสิบ นาที อาตมาก็ได้มาร่วมเดินจงกรมทำกรรมฐานด้วยกับโยคีโยคินีในตอนนั้น ขณะที่เดินจงกรมอยู่ ก็คิดอยู่ว่า นี่แหละเป็นเวลาของเราแล้ว จะปิดปัจฉิมนิเทศแล้ว นี่เป็นเวลาของเรา ที่ผ่านมาเราร่วมปฏิบัติให้กำลังใจแก่โยคีโยคินี แต่ในครั้งนี้เราจะปฏิบัติเพื่อตัวเราเอง ดังนั้นเวลาลงไปสู่การนั่ง จึงหันหน้าเข้าไป ทางพระประธาน ที่ประทับเด่นเห็นสง่าอยู่ ในช่วง สามสิบ นาทีนั้น ก็ไม่น่าเชื่อนะว่าด้วยความตั้งใจของพระอาจารย์ที่ทำเพื่อตนเองเนี่ย รู้สึกจะเกิดได้ครบทั้งกายเวทนาจิตธรรมเลยนะ ในช่วง สิบห้า นาทีหลัง เกิดทุกขเวทนาขึ้นมา เริ่มชาเริ่มปวด กำหนดดูทุกขเวทนา ที่แสดงอาการชาอาการปวดออกมา แล้วก็พยายามยืดกายให้ตรงอย่างเต็มที่ สักพักเดียวอาการของทุกขเวทนาชาปวดนั้นก็เริ่มคลายไป กายก็รู้สึกว่าจะปลอดโปร่งดีมากเลย รวมทั้งเกิดความคิดเป็นจิตานุปัสสนา ความปลอดโปร่งนั้นก็ถือว่าเป็นธรรมานุปัสสนา ที่เกิดขึ้นในขณะเวลาเพียงแค่ สามสิบ นาทีนั้น ที่เราให้ฟังนี้ก็เพื่อที่จะบอกว่า ถ้าเราได้มีเวลาในการมาปฏิบัติด้วยการเดินจงกรมสลับกับการนั่งกรรมฐาน ให้ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งชีวิต ที่เราได้มาอยู่กับตนเอง แล้วก็ทำให้สวธรรม ให้กุศลธรรมเรียกว่ากุศลภาวนาเกิดขึ้น เมื่อมีกุศลภาวนาเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ก็จะเป็นโอชาภายในเรานี่เอง ที่จะทำให้เราได้ดำรงชีวิตไปอย่างสงบร่มเย็น ไม่มีความรุ่มร้อนเหมือนกับคนในภายนอกมากนัก อย่างที่ โยคินีหญิงมาแสดงความรู้สึกทำงานอยู่ที่ธนาคารใช่ไหม ของเอกชนก็ เขาก็ใช้เราจนคุ้มนั่นแหละ ถ้าทำงานเอกชนนะ ต้องมีการประชุมนัดหมายกัน มีข้อตกลงกันอะไรต่างๆเนี่ยสับสนวุ่นวายทำให้เกิดความเคร่งเครียดขึ้นมา ถ้าเกิดความเครียดขึ้นมาเนี่ยเป็นทุกข์ไหม เป็นทุกข์นะ อยู่แต่กับการงานในภายนอกคอยไปจัดการเรื่องโน้นเรื่องนี้เนี่ย แล้วก็ทำให้ได้เป้าตามที่ธนาคารเขา คาดหวังเอาไว้ ก็กลายเป็นความบีบคั้นตนเอง ในกลายเป็นว่าเราก็มีชีวิตที่ไปพร้อมกับความเคร่งเครียด ไปกับความบีบคั้นในอารมณ์ ทีนี้ถ้าเราได้มีโอกาสมาปฏิบัติถือว่าเป็นโชคเป็นวาสนาเลยนะ ที่ได้มาอยู่กับตนเอง ทำกายและจิตให้สงบเยือกเย็นเนี่ย พูดถึงว่าการที่จะเกิดสภาวธรรมแม้แต่อย่างที่อาตมาปฏิบัติเพียงแค่สามสิบนาทีเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมาเกิดในช่วงสามสิบนาทีนี้นะ ขอบอกว่าอาตมาพระอาจารย์เนี่ยมีของเก่ามาเยอะ เพราะปฏิบัติมานาน แม้ว่าจะละทิ้งไปแล้วก็พอมาปฏิบัติสักครู่เดียวก็ฟื้นของเก่ากลับขึ้นมา ถ้าเกิดทุกขเวทนาขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะรู้ดีว่ากรรมฐานเราตกแล้ว กรรมฐานหล่นตกไปแล้ว บางทีนั่งเป็นชั่วโมงก็ไม่มีทุกขเวทนาเลยนะ ที่เกิดทุกขเวทนา ก็เพราะว่าเราไปเกี่ยวข้องกับเรื่องโน้นเรื่องนี้เช่นการถ่ายภาพการแต่งกลอนกวีการตระเตรียมที่จะมาพูดมาแสดงเนี่ย ถือว่าออกนอกจากอารมณ์ของกรรมฐานคือรูปนามนั้นไป ก็ทำให้กรรมฐานล่วงตกลงไป พอมาทำใหม่ ก็ล่วงตกมาสู่ขั้นของทุกขเวทนาแต่ก็จะเกิดขึ้นไม่นาน จะหายไปนะแล้วก็กลับเข้าสู่สภาวะธรรมเดิมที่เราเคยได้เคยสัมผัส นี่ก็เป็นนาถกรธรรมของพระอาจารย์เองที่ เรียกว่าทำที่พึ่งให้กับตนเอง เป็นที่พึ่งในภายในที่อยู่เฉพาะกับตัวเราใครก็ไม่สามารถที่จะมาแย่งชิง และขโมยเอาไปได้นะ ทำงานได้เงินได้ทองมาก็จริงนะถามว่า มันจะอยู่กับเราตลอดกระเป๋าวสารไหม คนจะมาขโมยแย่งชิงของเราเอาไปได้ไหม ความจริงทรัพย์ในภายนอกนั้นถือว่าเป็นสาธารณทรัพย์นะ เป็นทรัพย์ที่สาธารณทั่วไป แก่ดินน้ำลมไฟ คือดินก็ ถล่มทับเราทรัพย์สมบัตินั้นก็ได้ หรือทรัพย์สมบัติของเราก็อาจจะ ถูกปลูกกัดกินหรือไม่ก็ตกหล่นลงไปในแผ่นดินในทะเลได้ น้ำก็พัดพาไปได้ ไฟก็เผาไหม้ทรัพย์สมบัติของเราไปได้ แม้กระทั่งลมอย่างทอร์นาโดก็สามารถที่จะพัดพาเอาสมบัติ บ้านช่องของเราไปได้ เห็นไหมว่าทรัพย์ในภายนอกมันเป็นสาธารณะ สาธารณแก่ดินน้ำลมไฟนะ และมันก็พร้อมจากเราไปได้ทุกเมื่อเชื่อวัน แต่ว่าทรัพย์ในภายในที่เรียกว่าอริยทรัพย์เนี่ยลองทำให้เกิดขึ้นสิ อย่างเช่นลองทำสติภาวะความเย็นปัสสัทธิความสงบสมาธิความตั้งมั่นสุขภพความสุขนี้เกิดขึ้นจากการทำกรรมฐาน ใครจะมาแย่งชิงเราไปได้ไหม ไม่มีใครแย่งชิงของเราเอาไปได้เลยนะอยู่กับตัวเราอย่างนั้น แล้วก็จะกลายเป็นอุปนิสัยปัจจัยสืบส่งเราไปในภพหน้าชาติหน้า แม้พระพุทธเจ้าพันพระองค์เสด็จมา แต่ว่าเราไม่ได้มีอุปนิสัยปัจจัยที่สั่งสมมา พระพุทธเจ้าจะโปรดเราได้ไหม คือจะแสดงธรรมด้วยอริยสัจสี่สามุการสิกขาเทศนา เพื่อที่จะ ให้เราเรื่องตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันนี้ได้ไหม ไม่ได้นะ แท้ที่จริงแล้วขึ้นอยู่กับตัวเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละพระพุทธเจ้าก็มีส่วนร่วมประมาณเพียงแค่ ห้าหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอยู่ที่เรา เราต้องรู้จักที่จะหมั่นสร้างอุปนิสัยปัจจัยให้เกิดขึ้นแก่ตัวเรา แล้วก็สืบส่งไปในภพหน้าชาติหน้าได้ด้วยนะ ให้มาสั่งสมอริยทรัพย์กันเอาไว้บ้าง อริยทรัพย์เจ็ดประการนั้นคืออะไร ศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะสุตะจาคะและปัญญา จำได้ไหมในคอร์สที่แล้วที่มาเข้ากัน ฟังธรรมอยู่ที่ท่าต้นพิสมาโพถึงเรื่องของจันทรกุมารชาดก ที่พูดถึง รากสดยักษ์น้ำถามพระโพธิสัตว์ถึงเทวธรรมสองประการว่าคืออะไร พระโพธิสัตว์ก็ให้คำตอบ ตอนแสดงธรรมอยู่ที่มณฑปนั้นว่าอิริโตปะสัมปันนาสุขธรรมสมาหิตา สันโตสัพปริสาโรเกเทวธรรมาทิวุจเร บัณฑิตเรียกบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยอิริโตปะรายชั่วเกรงกลัวต่อบาป สมาธรรม ในฝ่ายขาว เป็นผู้สงบระงับเป็นสัตบุรุษนั้นว่าผู้ทรงไว้ซึ่งเทวธรรม พระอาจารย์ยังจำอยู่ได้นะพระคาถาบทนี้ อิริโตปะก็เป็นอริยทรัพย์ข้อหนึ่ง ที่เราพึงจะให้เกิดขึ้นโดยเฉพาะในทางปฏิบัตินี้ จะช่วยทำให้หิริโตปะนี้ เกิดขึ้นได้ คือถ้าหิริโตปะของเรามีการสั่นสะเทือนขึ้นมาเวลาที่เราทำอะไรบางประการ ที่ควรในการตำหนิ มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น แสดงว่าเราใช้ได้แล้ว รู้สึกเสียใจไม่สบายใจเมื่อทำอะไรบางประการที่ไม่เหมาะไม่ควรเกิดขึ้น แสดงว่าหิริโตปะของเรามันสั่นสะเทือนขึ้นมา เรามีความละอายมีความเกรงกลัวต่อบาป ก็จะเป็นคุณสมบัติที่ดีของเรานี่เองที่จะติดตัวเราไป แล้วก็เป็นเหตุทำให้คุณธรรมอื่นเพิ่มพูนตามขึ้นมาได้ ตามที่เราได้มาเดินมานั่งมาปฏิบัติกันนี้นะ สำหรับบางคนบางท่านก็อาจจะมีคำถามว่า เดินก็เดินนั่งก็นั่ง ไม่เห็นว่าจะได้อะไร ได้อะไรหรือยัง ได้อะไรหรือเปล่า ได้บุญไหม เอ๊ะได้บุญจากการปฏิบัติบุญอย่างไรเหรอยังไม่เข้าใจ ก็ต้องมาทำความเข้าใจกับคำว่าบุญก่อน ในรูปวิเคราะห์หนึ่งที่ท่าน วิเคราะห์รูปศัพท์ออกมาว่า ปุณาติติปุญญัง ธรรมชาติที่เข้าไปชำระให้สะอาดหมดจดชื่อว่าบุญ เมื่อเราไปทำทานบริจาคด้วยการถวายปัจจัยธรรม หรือข้าวปลาอาหารให้แก่พระภิกษุองค์สามเณรหรือแก่วณิพกยาจกคนเข็ญใจก็ตาม เราจะต้องเอาชนะมัจฉริยะความตระหนี่ให้ได้ก่อน จึงจะไปทำการจาคะบริจาคปันแจกได้ มัจฉริยะความตระหนี่นั้นก็ถูก ทานนี้เองเข้าไปขัดเกลาไปชำระล้างออกไป แล้วก็ทำให้จิตใจของเราที่มีมัจฉริยะความตระหนี่เป็นมลทินก่อกลุ่มไว้นั้น ได้สะอาดขึ้นมา เปรียบเหมือนกับสนิมที่เกาะกินเหล็กเมื่อถูก เรากระเทาะเอาสนิมที่เกาะกินเหล็กออกไปเราก็ได้คุณภาพของเหล็กที่ดีขึ้นมา จิตใจของเราเมื่อทำทานการกุศลแล้วก็จะปลอดโปร่งมีความแช่มชื่นขึ้นมาก็หมายรู้ว่า ได้เอามัจฉริยะมลทินนั้นออกไปทำให้จิตใจของเรานั้นมีความปลอดโปร่งขึ้น นี่แหละคือบุญ บุญได้เข้าไปชำระ มัจฉริยะความตระหนี่ที่เป็นมลทินออกไปจากจิตใจของเราทำให้จิตใจของเรามีความสะอาดปลอดโปร่งขึ้นมา ในทางตรงเลยทีเดียว ก็คือ ภาวนาใหม่บุญสำเร็จจากการเจริญภาวนานี่แหละ เป็นทางแห่งการชำระโดยตรงเลย ทำให้เราได้คุณภาพจิตที่ดีปลอดโปร่งขึ้นมาเนี่ย ตอนที่พระอาจารย์นั่งอยู่นี่นะ ถ้าพระอาจารย์ไม่ผ่านการปฏิบัติมาก่อนเนี่ยมันจะสัมผัสความปลอดโปร่งไม่ได้หรอก ก็แสดงว่าที่เราปฏิบัติ ขัดเกลาตนเองนั้นน่ะ ก็ทำให้จิตใจของเรานั้น เอาอะไรบางประการที่เป็นคุณสมบัติไม่พึงประสงค์เป็นข้อเสียออกไป ก็ทำให้ได้จิตใจที่ปลอดโปร่งขึ้นมาในขณะเวลานั่งกรรมฐานนั้น นี่แหละคือที่เราปฏิบัติอย่างเช่นไปเจออารมณ์ ความโกรธไม่พอใจ เรากำหนดดู โกรธเนาะโกรธอยู่โกรธอยู่ขัดเคืองอยู่ขัดเคืองอยู่ไม่พอใจอยู่ไม่ชอบอยู่ ถ้าเรามีอนุภาพของการกำหนดที่ทำมาดีเนี่ย ก็จะเข้าไปช่วยชำระ ความโกรธอารมณ์ขุ่นเคืองนั้นออกไปได้นะ ถ้าความโกรธอารมณ์ขุ่นออกไปได้เนี่ย เราจะมีจิตใจที่เย็นลงไหม เพราะความโกรธก็เป็นไฟเรียกว่าโทสัคคิไฟคือโทสะ ที่รุ่มร้อนอยู่ใช่ไหม ในเมื่อเราทำการกำหนดว่าโกรธอยู่โกรธอยู่ขัดเคืองอยู่ขัดเคืองอยู่เช่นนั้นแล้วก็ทำให้ ความรุ่มร้อนที่เกิดจากโทสะนั้นออกไปได้เราก็ได้คุณภาพจิตที่เยือกเย็นกลับมา นี่แหละเป็นบุญตรงนี้นะ ทุกๆขณิกสมาธิทำการกำหนดนั้นก็คือการ กัดทีละนิดกร่อนทีละหน่อย เอา มลทินคือกิเลสที่ก่อกลุ่มจิตใจของเราที่เปลี่ยนมาแสดงนั้นไม่ออกไปนะ เปรียบมานะกับ น้ำหยดลงมาทีละหยดสองหยดหยดทิ้งๆอยู่เรื่อยๆก็สามารถที่จะทำให้แผ่นหิน ผุก่อนแล้วก็พังทลายได้ ก็คือสามารถที่จะเข้าไปชำระใจของเราจนกระทั่ง ทำให้เกิดคุณภาพจิตที่ดีแล้วก็นำไป สู่การบรรลุธรรมนั้นได้นั่นเอง เมื่อเราเห็นอานิสงส์ความดีในการเจริญภาวนา ในทางที่เรียกว่าภาวนาใหม่ บุญสำเร็จจากการเจริญภาวนานี้ ก็เป็นเรื่องที่เราควรที่จะภาวิตาปริกตายานิกตาวัตถุกตา จะเริญกระทำให้มาก กระทำให้ประดุจยวจานที่จะขับขี่ไปได้ เป็นเหมือนภาคพื้นวัตถุที่มั่นคง จะอบรมให้ดีเอาไว้ อยู่เนืองๆอะไรก็ตามที่เป็นความดีแล้วเนี่ยควรแก่การ ทำอยู่บ่อยๆไหม ทำอยู่เรื่อยๆไหม มีคำพูด คำหนึ่ง ที่อาจารย์มหาทองมั่นพูดเอาไว้นะที่ประชาสัมพันธ์ในข้อเนี่ย ท่านก็พูดเอาไว้ดิ ทำน้อยๆแต่ทำนานๆดีกว่าทำมากๆแต่ทำครั้งเดียว ใช่ไหม ทำน้อยๆแต่ให้ทำนานๆต่อเนื่องไป สายันก็บอกว่าอย่างไรนะ รักน้อยๆแต่ให้รักนานๆใช่ไหม นั่นแหละลักษณะเดียวกัน ทำน้อยๆแต่ทำไปให้นานๆดีกว่าทำมากๆแต่ทำครั้งเดียว คือมาเข้าคอร์สแล้วทำมากเลย แต่ว่าทำครั้งเดียว กลับไปก็ไม่ทำแล้ว อย่างนี้พอมาเข้าใหม่ก็เหมือนกับมาเริ่มต้นใหม่นะ ขณะที่ได้อารมณ์กรรมฐานกลับไปแล้วก็ไม่พยายามที่จะไปสานต่อคือเลี้ยงอารมณ์กรรมฐานนั้นไว้นะ พอกลับมาก็เหมือนกับมาเริ่มต้นใหม่ ก็ควรที่จะไปทำน้อยๆแต่ว่าทำนานๆอยู่ที่บ้านของตนเอง ได้ฟังเรื่องของสุญญาคารแล้วใช่ไหมเรือนว่าง ที่จะต้องปราศจากละเกะละกะ ของโลกหูโลกตา ไม่มีของละเกะละกะโลกหูโลกตา กลับไปบ้านคราวนี้ต้องเป็น อัธยาศัยใหม่แล้วนะ อะไรที่มันโลกของโลกตาเก็บให้เกลี้ยงเลย ทำห้าสอได้ยิ่งดีนะ สะสางออกไปให้มันเกลี้ยงเกลาไปเลย ให้เป็นที่หนึ่งที่เป็นที่ทำกรรมฐานของเรานะ ถ้าพื้นที่ไม่มากนะก็ให้ได้สักสิบเก้าก็ยังโอเค ตรงนั้นให้โปร่งไว้เลยสักสิบเก้านะเดินสิบเก้า สิบสองเก้าเนี่ยนะเดินกลับไปกลับมาแล้วก็ทำกรรมฐานตรงนั้น นะไปจัดการ บ้านช่องหอของตนให้เป็นสุญญาคารเรือนว่างเลยนะแล้วก็ให้ทำกรรมฐาน เอาเป็นว่าเฉพาะ ช่วงเช้าช่วงเย็นก็แล้วกันอย่างที่บอกว่ากลับมาจากที่ทำงานแล้ว อาบน้ำอาบท่ากินข้าวปลาอาหารเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะหลับนอนก็เข้าไปสู่สถานที่ตรงนั้นที่เป็นเรือนว่างของตนเอง หน้าหิ้งพระก็ได้ ทำการเดินจงกรมก่อน เดินจงกรมก่อนสักสิบนาทีสิบห้านาที แล้วก็นั่ง สักสิบนาทีสิบห้านาที ถ้าจะให้เดี๋ยวคือนอนตรงนั้นเลย ถ้ามีปัญหาของการนอนไม่หลับนะ ให้ไปเดินจงกรมอยู่ที่ตรงนั้น แล้วก็ ทำที่นอนเอาไว้เลย พอเดินเสร็จสักสิบห้านาที สามสิบนาทีเนี่ย ก็นั่งบนที่นอนนั้นเลย พระอาจารย์ก็ใช้สูตรนี้แหละ แก้อารมณ์ของตนเอง เวลาที่เกิดอาการตึงเครียดนอนไม่หลับ แต่พระอาจารย์ต้องเดินไปชั่วโมงนะ ถึงจะได้ผล แล้วก็ไปนั่งบนที่นอนเลยละ นั่งตัวตรงๆ กำหนดกรรมฐานตามปกติ สักพักใหญ่ก็จะเริ่มง่วง พอเริ่มง่วง เริ่มง่วงโอนไปเอนมา เอนมาโอนไปสักพักก็ค่อยๆเอนลงเอนลง ข้างหลัง ลงไปสู่ท่านอนจำวัดไป ก็จะช่วยทำให้หลับได้ และที่สำคัญก็คือ ทำให้เราหลับไปพร้อมกับอารมณ์กรรมฐาน ที่จะไม่เกิดอาการฝันร้ายได้ พอตื่นขึ้นมาก่อนที่จะไปทำงาน หลังจากอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวเรียบร้อย รับประทานข้าวปลาอาหารแล้ว ก็ทำอีกสัก สิบห้า นาที สามสิบ นาที ด้วยการเดินด้วยการนั่ง เมื่อเราทำกรรมฐานเสร็จแล้วออกไปทำการงาน ก็ยิ่งดีเลยว่าจะมีกรรมฐานให้เป็นเครื่องช่วยรักษาเราเอาไว้อยู่ ทำให้เรามีสติได้ดีกว่าคนอื่นๆ ก็จะทำให้เราไม่ทำอะไรที่เป็นข้อผิดพลาดขึ้นมาได้นะ ทำอย่างนี้แหละ ทำน้อยๆ แต่ให้ทำได้นานๆ โยม บอกแล้วนะว่ากลับไปที่บ้านจะทำให้เกินสิบห้าวัน <laughs> ต้องให้เกินให้ได้นะ <laughs> พอเกินสิบห้าวันไปแล้วจะเข้าสู่สภาพเดิมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ต้องลองดูนะ ทำน้อยๆ อย่างนี้แหละ สิบห้านาที สามสิบนาที แต่ให้ทำนานๆ แล้วก็มาทำมากๆ แต่มาทำครั้งเดียวอยู่ที่ตรงนี้ <laughs> ความจริงข้อไหนก็ได้อยู่หรอกนะ เพราะว่า วิปัสสนาจารย์ของยุพุทธก็ผ่านการคัดเลือกมาเป็นอย่างดีนะ ยุพุทธก็ไม่ใช่ว่าจะ นำพระหรือวิปัสสนาจารย์ รูปอย่างละรูปอย่างหนึ่งมาได้ง่ายๆนะ ก็พิจารณาคัดเลือกมาแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นพระที่มีคุณภาพที่มาในยุคพุทธนี้ ข้อนี้แหละสำคัญคือภาวิตาปริกตายานิกตาวัตถุกตา เมื่อเห็นว่าอะไรเป็นกุศลคุณงามความดีแล้วก็ควรที่จะเจริญกระทำให้มาก กระทำให้เป็นดุจยานที่จะขับขี่ไปได้ ปรารภให้เป็นเหมือนภาคพื้นวัตถุที่มั่นคง เจริญอบรมเอาไว้ให้ดีนะ พูดถึงว่าที่เราเห็นว่าเป็นอะไรเป็นคุณงามความดีนะ ก็ให้กระทำสั่งสมเอาไว้มากๆเนี่ย แต่ที่จริงก็คือบุญกุศลนั่นเอง บุญกุศลนั่นเอง ตรงที่ภาวนาสติปัฏฐานนะภาวนานี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นภาวนาใหม่ บุญสำเร็จ ด้วยการมาเจริญภาวนา ก็ยังมีทานมัยบุญสำเร็จด้วยการให้ทาน ศีลมัยบุญสำเร็จจากการรักษาศีล ชาวพุทธเราก็ไม่ควรที่จะละเลยในกุศลคุณงามความดี ทั้งสองส่วนนั้นที่อยู่ในเบื้องต้นของบุญกิริยาวัตถุสามนะ เรื่องบุญเรื่องกุศลเนี่ยก็ควรที่จะสั่งสมเอาไว้กันอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าการสั่งสมบุญกุศลนั้น ก็จะเป็นเหตุนำความสุขมาให้นั่นเอง นำความสุขนำความสงบเยือกเย็นมาให้แก่ตัวเรา ผู้ขยันหมั่นทำบุญทำกุศลสะสมเอาไว้มากๆนั้น สมดังพระคาถาที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า ปุญญันเจปุริโสกยิรา กยิราเถนังปุณปุนังตัมหิฉันทางกยิราทะ สุโขปุญญสอุจโย อาตมาพระอาจารย์ได้ถอยไปบทกวีว่า หากจะกระทำบุญสุนทรกุศลหมั่นเพียรทนทำบ่อยๆค่อยสั่งสม ปลูกฉันทะพึงจิตชื่นชิดชม บุญนิยมย่อมนิราศปราศทุกภัย ตามที่ได้ให้โอวาทปิดการอบรมนี้ก็พอสมควรแก่เวลา ขอสมยุติลงของไว้แต่เพียงเท่านี้ขอระลึกถึงเอาคุณของพระศรีรัตนตรัย คือคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ และกุศลคุณงามความดีที่เราได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงบัดนี้ ขอให้มารวบรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระปัจจัย ส่งเสริมให้ศีลจารีศีลจารณี ผู้ที่ผ่านการประพฤติปฏิบัติธรรมมาสมาทานรักษาอยู่ในศีล ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญร่มเย็นร่มเงาพุทธศาสนาปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปัทวันตรายทั้งสิ้น ขอให้ญาติโยมสาธุชนชาวพุทธทั้งหลายได้ประสบพบเจอแต่สิ่งที่เป็นกุศลคุณงามความดี ขอให้กุศลคุณงามความดีนั้นติดตามไปเป็นวิบากผลในชาตินี้ชาติหน้าขอให้ได้มีโอกาสในการปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรม เพื่อทำความสุขให้กับตนเอง ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วจากบ่วงมารขอให้บรรลุถึงมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์พร้อมกันค่ะ